ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา อัปเดตสถานการณ์น้ำ ที่สะพานน้ำก่ำนะครับ หรือ สะพานประตู น้ำสุรัสวดีนะครับ ก็ เขาจะมีอยู่3บานนะครับ บานละ6เมตร 2 4 6 6 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เปิด ระดับน้ำอยู่ที่95เซนติเมตรต่อบานนะครับ ก็จะมี3บานนะครับ น้ำด้านบนก็ ประมาณนี้ครับ บน ครับ นี่ก็จะเป็นฝายนะครับ ฝายด้านข้างนะครับฝายน้ำล้น ฝายนี้ก็จะยาวเป็น1 2 3ประมาณ500เมตรนะครับฝาย ก็ระดับน้ำก็ยังสูงอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ยังห่างจากสันฝายก็60ประมาณ60เซนติเมตรนะครับ สันฝายนะครับเนี่ย นะครับ ก็ยังห่างอยู่ครับ ระดับน้ำก็ มวลน้ำก็ยังไม่ น่าจะยังไม่รวม มาไม่หมดนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นด้านบนของ บานประตูนะครับ บานน้ำวนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านล่าง ของบานประตูนะครับ นี่ครับ3บานนะครับ ก็ระบายน้ำก่ำน้ำหนองหารลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับ3บานครับ บานละ95เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ บานนี้ก็อยู่ที่100เซนติเมตรนะครับ95เหมือนกันนะครับ นี่เป็นบานกลางนะครับ นี่บานกลางนะครับ ก็ด้านบนก็ บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้งดหาปลาอยู่ครับ ห้ามจับปลาเป็นฤดู การวางไข่ของปลานะครับทุกชนิดนะครับช่วงนี้ พา ในช่วงกลางนะครับ น้ำก็ แรงแรงพอสมควรนะครับน้ำ ระดับน้ำยังลึกครับ ยังลึก ยังรับอีกเยอะครับ อันนี้เป็นบานแรก บานนี้ก็ 95 เซนเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นตู้ control บานประตูนะครับ เราล็อกกุญแจไว้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบันไดปลานะครับ เรียกบันไดปลา บันไดล่อปลานะครับ ช่วงมันเป็นบันไดล่อปลาขึ้นมาครับ มีปลาทุกชนิดนะครับ นี่ครับ เป็นประตูระบายน้ำสุรัสวดีนะครับ เสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ร่วมเปิดสร้างนะครับ เปิดโครงการนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ห้ามจับสัตว์น้ำที่ประตูระบายน้ำ 200 เมตร ข้างบน 200 เมตร ข้างล่าง 200 เมตรนะครับ ฤดูน้ำแดงงดทำการประมงวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 สิงหาคม ปี 2527 นะครับ เว้นแต่ใช้เครื่องมือที่ประกาศระบุชื่อให้ใช้เท่านั้นนะครับ เขาจะมีจำกัดอยู่ว่ามีพวกสุ่ม พวกฉมวก พวกส้อม ไส ตุ้ม อีจู้ ลานแหนะครับ เขามีกำหนดของเขาอยู่ สวิง ยอ นี่ตะแกรง เป็นน้ำด้านบนนะครับนี่ นี่เป็นช่วงด้านบนของน้ำนะครับ ด้านบนของน้ำของบานประตูนะครับ บานประตูน้ำก่ำนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ยังรับน้ำได้สบายสบายอยู่นะครับ วันสองวันถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะคงที่นะครับ ขึ้น น่าจะขึ้นอีกประมาณก็เล็กน้อยนะครับ ยังขึ้นไม่เยอะนะ